นี่ อุ้ยเหี้ย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่บีจากช่อง Friend Channel วันนี้เราจะมารีวิวกล่องสุ่มของเล่นเซอร์ไพรส์นะคะ จากในเซเว่นนะคะ อันนี้ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหมาะสำหรับน้องๆนะคะ ที่มีอายุ สาม ขวบขึ้นไป โอ้สำหรับพี่บีนี่อายุแบบหลายรอบมากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง พี่บีนี่ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ คืออยากเล่นเองมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชิ้นแรกจะเป็นอะไรเอ่ย นี่นะคะ ชิ้นแรก เป็นไข่ไดโนเสาร์นะคะ เฮ้ยนี่ค่ะ เดี๋ยวหาหาทางแกะก่อน อันนี้ใช้ฟันได้ไหมคะ นี่ อุ้ยเหี้ย นี่นะคะน้องๆ มีตั้งสิบตัวค่ะ นี่น่ารักไหมคะ อันนี้พี่บีชอบมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาสร้างอาณาจักรของเรากันเลยนะคะ อันนี้คือซื้อมา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท พี่บีคิดว่าเปิดมาปุ๊บเจออันนี้อันแรกนี่คือคุ้มมากๆเลยนะคะ นี่ชอบมากเลย เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวจะไปเล่นไม่นอน อันนี้หน้าเหมือนเหมือนอะไรอ่ะ สีเหมือนมะละกอ เหมือนมะละกออ่อนที่ปอกแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันที่สองกันเลยค่ะเฮ้ยอันที่สองน่ารักมากเลยค่ะ มีไฟด้วยนะคะ อันนี้โอ้ยน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ข้างล่าง ข้างล่างนี่นะคะ นี่ค่ะ เป็นยางลบนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูก่อน อึ๊บ เฮ้ย มีกลิ่นหอมด้วย หอมมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะ นี่เป็นยางลบ ที่อันนี้รู้สึกว่าคุ้มค่ามากเลยนะคะ แล้วก็แท้เดินอันนี้เป็นเลโก้รถนะคะ ซึ่งพี่บีคิดว่าถ้าพี่บีต่อนี่น่าจะใช้เวลานานมาก ซึ่งเออเก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไปก็เป็น เป็นอะไรเอ่ย เดี๋ยว อึ๊บอึ๊บ มันคืออะไรคะน้องๆ น้องๆรู้หรือเปล่าเนี่ย พี่บีไม่รู้นะ อ๋อ มันคือ มันเป็นรถอยู่ข้างในค่ะ แต่ว่าหาทางแกะก่อนนะคะ อ๋อ มันเป็นเหมือนโรงรถ นี่อ่า พี่ปอพี่ปอพี่ปอนะคะ รถพยาบาลค่ะ เฮ้ย น่ารักมากเลย เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อน มันมีลาน อันนี้ชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปก็น่าจะเป็นรถเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวหาทางแกะก่อน ทำไมของเล่นเซเว่นนี่ทำแกะยากยาก นี่ค่ะ คันนี้เป็นรถเหมือนกัน เป็นสีเหลืองนะคะนี่ เข้ากับพี่บีไหม มันมีให้สะสมนะคะ ก็คือได้มาหลายๆชิ้นเนี่ย ก็คือเอามาต่อต่อต่อกันค่ะ อันนี้น่ารัก ชอบ ชอบหมดทุกชิ้นเลยนะคะ แล้วก็ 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 เฮ้ย อยากบอกว่ามันหมดแล้ว มันหมดแล้วค่ะ เฮ้ย เขาบอกว่ามีหลายชิ้นในกล่อง แต่ว่าไหนอะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีแค่ห้าชิ้นเองค่ะเพื่อนๆ ซึ่งพี่บีซื้อมากล่องเดียว เพราะว่าต้องเก็บเงินไว้ตุนมาม่าช่วงกักตัวนะคะ ทำไงดีอะ มันมีอยู่แค่นี้เอง อันนี้พี่บีไม่ได้ประกอบนะคะ เพราะว่ามันจะน่าจะใช้เวลานานมาก ก็สำหรับวันนี้นะคะ เปิดกล่องนี่ค่ะ กล่องสุ่มเซอร์ไพรส์นะคะ จากในเซเว่น ส่วนตัวพี่บี พี่บีคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เปิดมาปุ๊บเจออันนี้อันแรกนี่คือคุ้มมากๆเลยนะคะ มันมีแค่นี้อะค่ะ แค่นี้จริงๆ แล้วก็ยางลบนี่ ถ้าคิดว่าเด็กๆเล่นน่าจะกินนะคะ เพราะขนาดพี่บีก็ยังอยากกินเลยค่ะ นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Friend Channel ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามพี่บีด้วยนะคะ พี่บีอยากได้ยอด Subscribe เยอะๆมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย